รกมากเลย เครื่องตัดหญ้าตัดแล้วก็ไม่สะอาด เพราะต้นหญ้ายาวมาก คุณลุงจะต้องเอามีดมาตัด ต้องเอามีดมาตัดมาถากถางอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ก็คือความยากของเราที่จะพยายามทำสวนนะคะ แต่ก็ทำมากันหลายปี จนกระทั่งตอนนี้เราก็คงจะไม่เปลี่ยนรูปแบบในการทำสวนนะคะ เราคงจะไม่ไปทำอย่างมะนาวนี้มันอยากอยู่ก็อยู่ไปนะคะ ก็รดน้ำเอาไว้แต่คงไม่ทุ่มเทมากเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ก็คงจะทำไป แต่ถ้ามันทรุดโทรมไปก็คงจะปล่อยให้มันโทรมไปตามอายุของมันเนาะมะนาว นี่ที่คุณลุงกำลังถอนหญ้าอยู่นี่ก็คือต้นพยุงนะคะ เหมือนอยู่ใกล้ๆป้าตอนนี้ก็คือต้นพยุง ตัดหญ้าออกจึงเห็นนะคะ ตัดหญ้าออกจึงเห็น ว่ามีต้นไม้ต้นอะไรบ้าง น้องไหมทอง ก็มาเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ อยากช่วยทำตลอดเลยไหมทอง นี่นะคะ คุณลุงต้องเอาไม้เขาเรียกว่ามีด ต้องเอามีดพร้าที่เป็นงองอขอขอ พาขอนี่นะคะ มาถางหญ้าออกอีกทีหนึ่งนะคะ ต้นหญ้า กอหญ้าที่มันเป็นกอใหญ่ๆนะคะ มันตัดไม่หมด มันตัดไม่ถึง เพราะว่าตอนนั้นมันยาวมากนะคะ นี่แหละค่ะที่สวนของป้าข้างบนมันยังได้รกร้าง ยังไม่ได้ทำอะไร เพราะว่าข้างล่างยังไม่เสร็จนี่เอง เหลือสวนนี้นะคะ ก็เหลือสวนนี้สุดท้ายนะคะ ที่จะทำความสะอาดสำหรับสวนข้างล่าง แต่มันก็เยอะนะคะ มันรกอยู่ นี่นะคะ มันรกอยู่ นี่แหละที่ว่าเราคงจะไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนง่ายๆ เพราะว่าเราต้องเคลียร์สวนเคลียร์บ้านแล้วก็ทำงานให้เสร็จนะคะ ไหมไหมไหม อย่าไปใกล้มีดเขาเนี่ยน่ะนะ ระวังโดนน้องไหม นี่แหละนะคะ ที่คุณลุงก็พยายามที่จะมาถางหญ้าออกนะคะ ถางหญ้ารกๆออกมันรกจริงๆนะคะ มันไม่ออกง่ายๆนะคะเนี่ย มันไม่เสร็จง่ายๆ ต้องใช้มีดมาถากถาง นี่นะคะ ให้ดูชีวิตเรานะคะ